โครงสร้างของราคาตลาดนะคะก็ ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะคะก็มีอยู่ 3 โครงสร้างนะคะ1ก็คือเป็นโครงสร้างหรือว่าเทรนที่เป็นขาขึ้นนะคะ2เทรนที่เป็นขาลงนะคะ3ก็คือเป็นเทรนที่เป็น sideway นะคะหรือเรียกว่าไม่เกิดเทรนนั่นเองนะคะเงื่อนไขของเทรนขาขึ้นนะคะ high ปัจจุบันตรงนี้นะคะต้องอยู่สูงกว่า high ก่อนหน้าเสมอนะคะเช่นกันตรงนี้นะคะพอวิ่งขึ้นไปตรงนี้ก็คือเป็น high ปัจจุบันนะคะก็ยังสามารถ ยืนเหนือ high ก่อนหน้าแบบนี้นะคะถ้ายังรักษาระดับแบบนี้ได้แสดงว่ากราฟก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะคะเช่นการ low นะคะเห็นไหม low ตรงนี้นะคะ low จุดนี้ก็อยู่สูงกว่า low ก่อนหน้าเสมอนะคะเห็นไหมพอมีการวิ่งขึ้นไปทำ high นะคะมีการย่อตัวลงมาทำ low นะคะสำคัญคือ low สูงกว่า low ก่อนหน้านะคะมีการวิ่งขึ้นไปนะคะสำคัญคือสามารถยืนเหนือ high ก่อนหน้าชุดนี้ได้นะก็จะกลายเป็น มีการสร้าง high ใหม่นะคะก็จะกลายเป็นสร้าง high ที่มันสูงกว่า high เดิมนะคะเพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามถ้ากราฟยังรักษาระดับนะคะมีการทำ high ที่สูงขึ้นและมีการทำ low ที่สูงกว่า low เดิมแบบนี้นะคะกราฟก็ยังอยู่ในเทรนที่เป็นขาขึ้นนะคะกรณีที่กราฟไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะอย่างเช่นมีการวิ่ง low วิ่ง high วิ่ง low วิ่ง high แบบนี้นะคะมีการสร้างแนวต้านแบบนี้ไว้นะแล้วกราฟมีการย่อตัวลงมานะย่อตัวลงมาแล้วยังไม่หลุดกับจุดที่เป็นแนว low นะคะ low ก็คือ low อยู่ตรงนี้นะคะนี่คือ low ปัจจุบันนะมีการย่อตัวลงมาแต่ไม่หลุด low เดิมนะคะมีการทำ low จุดนี้แล้วมีการย้อนขึ้นไปนะแต่ไม่สามารถยืนเหนือ high ก่อนหน้าได้นะคะเงื่อนไขก็คือถ้าจะเป็นเทรนนะคะกราฟจะต้องสามารถยืนเหนือ high ก่อนหน้าได้เคสนี้คือยังไม่เสียทรงของการเป็นเทรนขาขึ้นนะคะเพียงแต่ว่ากราฟยังไม่มีการทำ high ที่สูงขึ้นกราฟมีโอกาสย่อตัวลงมานะคะแล้วก็มีการขึ้นไปสร้าง high ใหม่แบบนี้ก็ได้นะถ้าเจอเคสแบบนี้ก็คือกราฟก็ยังอยู่ในเงื่อนไขของเทรนขาขึ้นอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่ากราฟมีการขึ้นไปทำ high เท่ากับ high เดิมนะคะแล้วมีการวิ่งย้อนลงมานะคะสำคัญคือย้อนลงมาแล้วทำ low ต่ำกว่า low ตรงนี้นะคะมีการลงมาทำ low ที่มันต่ำลงแบบนี้นะคะตรงนี้ก็คือเสียโครงสร้างของเทรนขาขึ้นไปแล้วนะคะก็คือไม่ตรงตามเงื่อนไขนะคะว่า low ปัจจุบันต้องอยู่สูงกว่า low ก่อนหน้านะคะเงื่อนไขของเทรนขาลงนะคะก็คือมีการทำ high นะคะ high ปัจจุบันนะคะต้องอยู่ต่ำกว่า high ก่อนหน้าเสมอเห็นไหมมีการทำ high นะคะแล้ว low เหมือนกันนะคะ low ปัจจุบันตรงนี้นะคะต้องอยู่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเสมอเห็นไหมจากนั้นนะคะมีการทำ low แล้วมีการขึ้นไปทำ high นะคะสำคัญคือ high ปัจจุบันก็คือต่ำกว่า high ก่อนหน้านะคะแล้วมีการย้อนลงมานะหลุดจุดที่เป็น low เดิมตรงนี้มาได้นะคะก็คือตรงตามเงื่อนไขก็คือมีการทำ low ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะคะแล้วมีการทำ high นะคะที่ต่ำกว่า high ก่อนหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นเหมือนกันกับเทรนขาขึ้นเพียงแต่ว่าตรงข้ามกันนะคะตราบใดก็ตามถ้ายังรักษาระดับมีการทำ high ทำ low ที่ต่ำลงนะคะกราฟก็ยังอยู่ในเทรนของขาลงนะคะ อ่ะมาดูการผิดเงื่อนไขนะคะสมมุติกราฟมีการทำ high และทำ low ที่ต่ำลงนะคะมีการทำ high ที่ต่ำลงนะคะlow ปรากฏว่า low ก็คือสร้าง low ใหม่แล้วก็ไม่ได้ต่ำกว่า low เดิมนะคะแล้วมีการวิ่งขึ้นไปนะคะวิ่งขึ้นไปก็คือทำ high ที่สูงกว่า high แรกตรงนี้ได้นะคะเนี่ยมีการทำ high ที่สูงกว่า high ตรงนี้ได้ แสดงว่าตอนนี้กราฟเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนโครงสร้างไปแล้วนะคะการเปลี่ยนโครงสร้างอาจจะขึ้นมาแค่เป็นการ sideway ที่มีการสร้าง high สร้าง low ที่อาจจะยังไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหลุดจาก sideway นะคะแล้วมีการทำ high ที่สูงขึ้นแบบนี้มีการทำ low ที่สูงขึ้นนะคะแสดงว่ากราฟเปลี่ยนจากเทรนขาลงนะคะเป็นพักราคาหรือ sideway เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะคะตรงนี้ก็คือผิดเงื่อนไขนะคะถ้าเรามีไม้เราก็ต้องปิดไม้ทันทีนะคะตรงนี้คือ sideway นะคะ sideway เราจะเห็นบ่อยนะคะกราฟมักจะมีการเกิดขึ้นต่อท้ายระหว่างเทรนที่เป็นขาลงหรือว่าเทรนที่เป็นขาขึ้นเสมอนะคะอ่ะจากตรงนี้นะคะถ้าเรามองทางซ้ายมือเนี่ยก็คือมีการทำ low ทำ high ทำ low ทำ high ที่สูงขึ้นนะคะก็คือยังอยู่ในเทรนขาขึ้นเรื่อยๆนะมีการทำ low ทำ high อ่ะจากนั้นตรงนี้ low ก็สูงขึ้นนะ high ก็สูงขึ้น แต่ปรากฏว่ากราฟเริ่มมีการทำ low ที่เท่าเดิมไปแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็กราฟก็เริ่มอาจจะไม่ได้อยู่ในเทรนขาขึ้นไปแล้วนะคะเห็นไหมมีการทำ low ที่เท่ากับ low แรก แล้วสำคัญก็คือมีการทำ high ที่ต่ำลงกว่า high เดิมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้นะคะกราฟก็มีอาจจะทำ low ทำ high ที่อยู่ในโซนเดียวกันแบบนี้นะคะตรงนี้ก็คือรูปแบบของ sideway นั่นเองนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นนะคะอาจจะต่อจากเทรนที่เป็นขาขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงการจะเปลี่ยนเทรนขาขึ้นไปเป็นเทรนขาลงนะคะหรือพอกราฟเกิดเป็นเทรนขาลงนะคะแล้วก็มักจะมีการ sideway เพื่อที่จะปรับเป็นเทรนขาขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมองให้ออกนะเพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะ control การออกออเดอร์ได้นะคะตัวอย่างการเข้าออเดอร์นะคะทางซ้ายมือตรงนี้นะคะก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะจุดนี้นะคะก็คือเป็น low นะคะ low ตรงนี้ก็คือเกิดเป็น PA buy นะคะเกิดเป็น PA buy จุดนี้คือเราจะทำการออกออเดอร์นะคะออเดอร์จุดนี้เราถือขึ้นไปนะคะถือขึ้นไปแล้วรอให้กราฟเขาสร้าง high นะคะหรือว่าเกิดเป็น PA sell นะคะจุดนี้เราก็สามารถปิดไม้ตรงนี้ได้นะคะจากนั้นกราฟก็มักจะมีการย่อตัวลงมานะคะพอย่อตัวลงมาจุดนี้จะเป็น V หงายใช่ไหมคะ V หงายตรงนี้จะเกิดเป็นรูปแบบของ PA ฝั่ง buy เพราะฉะนั้นจุดนี้นะคือจุดที่เราจะสามารถออกออเดอร์นะคะออกออเดอร์จุดนี้ได้นะคะแล้วก็ถือขึ้นไปนะคะถือขึ้นไปก็ต้องดูนะคะก็คือถ้ากราฟจะขึ้นเป็นเทรนต่อก็คือต้องสามารถยืนเหนือ high ก่อนหน้าจุดนี้ได้เห็นไหมกราฟยืน high จุดนี้ได้ก็สามารถขึ้นไปทำ high ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อออเดอร์จุดนี้นะคะเราก็ไประวังดูจุดที่เป็นแนวต้านตรงนี้ว่ายืนได้ไหม ถ้ายืนได้ก็ถือขึ้นไปต่อนะคะพอกราฟเกิดเป็น V คว่ำแบบนี้นะคะก็คือเป็นรูปแบบของ PA sell ใช่ไหมคะเราก็ทำการปิดไม้นะคะพอกราฟมีการย่อตัวลงมาเราก็ซื้อ buy ขึ้นไป แล้วก็หวังว่ากราฟเขาจะวิ่งขึ้นไปต่อตามเทรนนะคะ ชุดนี้นะคะก็คือเป็นชุดของต้นเทรนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นจุดของกลางเทรนนะคะส่วนตรงนี้จะเป็นจุดของปลายเทรนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อ buy นะคะเราไม่จำเป็นต้องรอย่อ buy ย่อ buy อย่างเดียวนะคะเราต้องรู้ว่าจุดที่เราซื้อนะคะอยู่ในจุดที่เป็นต้นเทรนกลางเทรนหรือปลายเทรนแต่ถ้าปลายเทรนไม่แนะนำเพราะปลายเทรนนะคะกรณีที่กราฟของมีการวิ่งจากต้นเทรนตรงนี้วิ่งขึ้นไปใช่ไหมคะพอปลายเทรนกราฟมักจะมีการย่อตัวลงมาเพราะฉะนั้นถ้าเรามาซื้อจุดที่เป็นปลายเทรนตรงนี้นะคะซื้อ buy แล้วกราฟวิ่งไปเล็กน้อยนะคะแล้วมีการย้อนกลับลงมาเพราะฉะนั้นเราอาจจะโดนหน้าทุนหรือโดน SL ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเอาไปเพื่อที่จะช่วยพิจารณาในการออกออเดอร์ต่อให้กราฟเป็นเทรนขาขึ้นก็ตามนะเราต้องหาจังหวะในการซื้อในจุดที่เป็นต้นเทรนให้ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเทรนขาลงนะคะเหมือนกันขาลงแล้วก็หาจุดที่เป็นแนว high หรือ V คว่ำนะคะตรงนี้จะเกิดเป็น PA sell นะคะ PA sell เราก็ทำการออกไม้นะคะพอเราออกไม้จุดนี้สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสก็คือจุดที่เป็นแนว low นะคะขาลงนะคะก็ไปดูว่า low เนี่ยเวลาเขาลงเขาสามารถหลุดจุดที่เป็น low เดิมได้ไหมเห็นไหมตรงนี้มันจะมี low เดิมนะคะถ้าหลุด low ตรงนี้ได้นะคะแล้วมีการสร้าง low ใหม่นะคะแล้วเกิดเป็น PA buy นะคะตรงนี้เราสามารถปิดไม้ก็ได้นะคะหรือว่าจะถือไว้ก็ได้นะคะแบ่งปิดแบ่งถือนะคะจากนั้นกราฟก็มักจะย้อนขึ้นมาเพื่อที่จะสร้าง high ใหม่นะคะถ้ายังเป็นเทรนขาลงกราฟก็จะมีการสร้าง high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เดิมเสมอนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ทันในจุดแรกตรงนี้เราก็มาเข้าออเดอร์ sell นะคะในจุดที่2ตรงนี้ก็ได้นะคะที่มีการสร้าง high ชุดที่2ตรงนี้นะคะพอได้ไม้ high จากตรงนี้นะเราก็ถือลงมานะคะแล้วก็มาโฟกัสว่าเขาจะหลุด low เดิมได้ไหมนะคะถ้าหลุด low เดิมได้เราก็ถือลงมานะคะจนกว่ากราฟเขาจะมีการสร้าง low ใหม่นะคะก็คือ low ใหม่ก็คือเกิดเป็น PA buy ตรงนี้นะคะเราก็ทำการปิดไม้ก็ได้นะแล้วจากนั้นกราฟก็มักจะมีการย้อนขึ้นมาเพื่อที่จะมาสร้าง high ใหม่นะสำคัญเทรนขาลงก็คือต้องทำ high ที่มันต่ำกว่า high เดิมเห็นไหมตรงนี้พอทำ high ใหม่ก็คือการทำ high ใหม่ต้องเกิดเป็น PA sell นะคะ PA sell ต้องเกิดเป็น PA sell ตรงนี้มีการทิ้งตัวลงมาก็เหมือนเดิมนะคะพอเราได้ไม้ตรงนี้เราก็ไปลุ้นว่าเขาจะหลุดจาก low เดิมตรงนี้ได้ไหมนะถ้าหลุด low เดิมได้เขาจะไปสร้าง low ใหม่ของตัวเองนะเราก็ทำการปิดไม้ตรงนี้ไปก็ได้นะคะเนี่ยคือหลักการซื้อนะเหมือนกันกับเทรนขาขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกให้ออกว่าตรงไหนคือต้นเทรนนะคะตรงไหนคือกลางตรงไหนคือปลายเห็นไหมพอมันเกิดเป็นปลายแล้วกราฟก็มักจะอยู่ในช่วงของการเป็น sideway นะคะ sideway นะคะ sideway ก็คือกราฟมีการวิ่งหรือชะลอตัวมักจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการเกิดเป็นเทรนนะคะมีการชะลอตัวก็คือมีการทำ high และการทำ low ที่อยู่ในกรอบใดกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นหลักการซื้อนะคะเห็นไหมซื้อ buy ก็ซื้อพยายามซื้อในจุดที่อยู่ในกรอบ แนวรับให้มากที่สุดนะคะ Sell ก็ต้องซื้ออยู่ในจุดที่อยู่ใกล้ๆกับ ที่เราตีแนวต้านให้ได้มากที่สุดนะการที่เราจะตีกรอบแนวรับหรือแนวต้านได้นะหนึ่งก็คือต้องเกิดการเบรกตรงนี้ก่อนเห็นไหมมีการขึ้นมาเป็นเขียวแล้วมีการเบรกแดงนะคะแล้วพอมีการย้อนตัวลงมานะคะแล้วมีการเบรกเขียวขึ้นไปนะคะตรงนี้เราสามารถที่จะตีกรอบที่เป็นแนวรับหรือแนวต้านได้ จากนั้นเราจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะถ้าภาพต่อมาก็คือมีการวิ่งอยู่ในกรอบแนวรับหรือแนวต้านที่เราตีตรงนี้นะคะตรงนี้จะสรุปให้นะเทรนก็มีเป็น3เทรนนะ1เทรนขาขึ้นเทรนขาลงนะคะแล้วก็เป็น sideway นะคะเทรนขาขึ้นหลักการง่ายๆก็คือมีการทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นนะ sideway ก็มีการวิ่งอยู่ในกรอบใดกรอบหนึ่งนะคะเพื่อรอเวลาปะทุนะคะไม่ว่าจะปะทุขึ้นไปข้างบนหรือหลุดลงมาข้างล่างนะคะหลักการเข้าออเดอร์ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นแล้วก็รอในการย่อแล้วก็ buy ขึ้นไปตรงนี้นะคะจุดรอให้เขาเกิดเป็น B buy แล้วก็ buy ขึ้นไปนะเทรนขาลงนะรอให้เขามีการเด้งขึ้นมาทำ high แล้วก็ sell นะคะมีการย่อตัวแล้วก็เด้งตัวขึ้นมาทำ high เกิดเป็น P sell แล้วก็ sell ลงไปนะคะเนี่ยมีการเด้งขึ้นมาแล้วก็พิจารณา sell ลงไป แต่ว่าไม่ว่าจะ sell หรือ buy นะคะเราพยายามที่จะซื้อในจุดที่เป็นต้นเทรนให้ได้นะถ้าซื้อที่ปลายเทรนเราก็อาจจะเสียเปรียบตลาดนะส่วน sideway เนี่ยก็คือพยายามซื้อในจุดที่เป็นกรอบที่เป็นแนวรับหรือแนวต้านให้ได้มากที่สุด ราคาลงมาไม่หลุดรับเราก็ buy ขึ้นไปราคาขึ้นไปไม่หลุด high เราก็ sell ลงมานะแต่ถ้าเรามองว่ากราฟมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปตามเทรนสมมติเทรนก่อนหน้าเกิดเป็น P buy เราก็รอที่จะซื้อในจุดที่เป็นแนวรับ เพื่อหวังว่ากราฟหลุดกรอบขึ้นไปก็อาจจะวิ่งไปตามเทรนที่เรามองก็ได้นะสำคัญไม่ว่าจะ sell หรือ buy นะคะจุด SL ต้องมีนะคะ